สวัสดีครับ AwakenFirsto ฮะ วันนี้เราจะมาแชร์เกี่ยวกับ Space Marine 2 นะครับ ว่าทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด 6 คลาสที่สามารถเล่นได้นะฮะ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละคลาสเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง แล้วก็บางตัวเนี่ยก็จะอาจจะมีของขึ้นมาแบบว่าให้มันเทพๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ ยังไงก็ช่วยกด Subscribe นะฮะ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆที่อยากจะเล่นเกมนี้นะฮะ อย่างแรกครับ เราต้องเข้าใจก่อนฮะSpace Marine 2 เนี่ย มันมีทั้งหมด 3 สล็อตสำหรับเป็นอาวุธนะครับ ก็คือบางคลาสเนี่ย ก็จะสามารถใส่อาวุธนู้นอาวุธนี้ได้ บางอันก็อาจจะใช้อันนี้ไม่ได้นะฮะ เราก็จะมา cover กันฮะใน Space Marine 2 นะฮะก็จะมี 3 สล็อตนะฮะ อย่างแรกคือเป็นปืนหลัก ก็คือเป็นปืนที่ค่อนข้างแรงนะฮะ แล้วก็สล็อตที่2ฮะก็เป็น side weapon ก็เป็นอาวุธแบบปืนพกครับ แล้วก็อันสุดท้ายฮะก็เป็นอาวุธ melee ซึ่งสามารถใช้ดาบเลื่อย สามารถใช้มีดได้ หรือว่าใช้ power sword ถึงกับมี signature นะฮะ hammer ครับเป็นค้อนนะฮะ เป็นค้อนยักษ์ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นหมัดครับเป็นหมัดเหล็ก คลาสที่1ฮะ อันนี้คลาสนี้เป็นคลาส basic นะฮะ สามารถทำได้ทุกอย่างครับ แต่คือทำได้ทุกอย่างเหมือนเหมือนเป็ดนะฮะคือทำได้ทุกอย่าง แต่คือมันไม่ได้เก่งในด้านใดด้านหนึ่งนะฮะ ก็คือคลาสนี้เรียกว่า tactical ครับtactical เนี่ยจะสามารถใช้ bolt rifle ได้นะฮะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นปืนกลอะไรอย่างนี้ละกันแล้วก็ปืนพกสามารถพกปืนพกได้นะครับ แล้วก็อันต่อไปฮะสามารถเอาดาบเลื่อยเข้าไปได้ก็คือเป็นอาวุธ basic ของ Space Marine จริงๆ ส่วนทั้งนี้ทั้งนั้นมันมี perk ด้วยนะฮะ แต่คือ perk ที่ไฮไลท์ของคลาสนี้ก็คือ all scan นะฮะ ก็คือจะสามารถสแกนไอตัวศัตรูของเรานะครับ แล้วก็เราสามารถทำให้มันไม่ให้เรียกพวกกลับมาได้ก็คือพูดง่ายๆก็คือตัดไอ้ communication มันแล้วก็สามารถตอนที่เราสแกนเนี่ย เราก็จะทำให้มันเราสามารถทำ damage กับมันให้ได้มากขึ้น โอเคนะฮะ อันนี้ก็เป็นคลาสที่1นะครับ tactical คลาสที่2เนี่ยฮะคลาสที่ 2 นี่ก็ค่อนข้างเนียนหน่อยนึงก็เขาเรียกว่า assault ครับ assault เนี่ยมีสามารถใช้ bolt pistol นะครับ เป็นปืนพกนะครับ แล้วก็ heavy bolt pistol ซึ่งก็เป็นปืนพกที่ยิงแรงขึ้นนะฮะ แต่จะไม่มี main weapon นะฮะ แต่ส่วนสามารถเอาอาวุธ melee ไปได้ ซึ่งอาวุธ melee ที่ไฮไลท์ก็คือมี chainsaw คือ basic อยู่แล้วนะฮะมี Thunder Hammer ครับ แล้วก็มี Iron Fist ที่สามารถใช้ได้ คลาสนี้จะ unique คือมาเพราะเป็นคลาสที่มี Jump Pack ครับ Jump Pack ก็คือเราโดดขึ้นไปแล้วก็เอา ค้อน ฟาดลงมานะฮะ ไม่ก็ใช้ Iron Fist ขึ้นมา ก็คือคลาสนี้ก็คือเป็น melee แบบ main เลยฮะ ส่วน Jump Pack เนี่ยใน perk ของ Jump Pack เองเนี่ย ก็สามารถถ้าเราใช้ Jump Pack มันจะมี perk ที่แบบว่า เฮ้ย reload ปืนได้ ก็คือปืนพกเราก็แบบเอาไว้ใช้แบบตอนคับขันนะฮะ แล้วก็เราใช้ Jump Pack ปุ๊บ มันก็ reload ให้เรา ก็คืออันนี้ก็เทพอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ คลาสต่อไปฮะ Vanguard ครับ Vanguard นี่จุดไฮไลท์ของเขาคือเขาจะมีเป็น grappling hook นะฮะ ก็คือยิงปุ๊บแล้วก็จะดูดตัวเราเข้าไปอยู่หาตัวศัตรูนะฮะ ในคลาส Vanguard เนี่ยฮะจะเป็นคลาสที่สามารถวิ่งเข้าไปประชิดตัวได้รวดเร็วที่สุดนะฮะทั้งคลาสนี้ก็คือ มี ปืน bolt rifle bolt rifle นี่คือมีแน่นอนนะฮะ แล้วก็ main คือ มีปืนสามารถใช้ปืนไฟได้นะฮะ แต่ก็คือปืนนี้ก็คือปืนแมกมานะฮะ ก็คือยิงปุ๊บแล้วก็ไฟระเบิด ออกมาก็น่าจะตื่นตาตื่นใจอยู่นะฮะ แล้วก็มีchainsaw ครับ แต่ คลาสนี้จะมีspecial ขึ้นมาอีกอันหนึ่งคือมี Combat Knife นะฮะ Combat Knife นี่ก็จะเป็น มีดครับ มีดสั้นที่สามารถเสียบรัวๆ เร็วๆ ได้นะฮะ แล้วก็ส่วน perk ของคลาสนี้ก็คือ Dodge ครับ ก็คือสามารถหลบหลีกได้ดีขึ้น ก็คือคลาสนี้ผมคิดว่าถ้า เทียบกันง่ายๆ น่าจะเป็นแบบ Assassin นะฮะ อันต่อไปครับคลาสอันนี้นี่เขาเรียกว่า Bulwark ครับ Bulwark เนี่ยคือ main สำคัญคือเป็นคลาสเดียวที่มากับ Storm Shield นะฮะ Storm Shield ก็คือโล่ครับ แล้วโล่แล้วก็สามารถมี Bolt Pistol ได้นะฮะบวกกับ Plasma Pistol ก็คือเป็นปืนพก ปืนพกธรรมดากับปืนพก Plasma นะครับ แต่คลาสนี้เนี่ยก็จะมีอาวุธก็คือ chainsaw นะฮะ แล้วก็แต่ที่สำคัญก็คือคนที่คนจะน่าตื่นตาตื่นใจมากที่สุดสำหรับคลาสนี้คือเป็นคลาสเดียวที่สามารถใช้ power sword ได้นะฮะ power sword ก็คือเป็นดาบครับ ดาบยาวขึ้น ฉะนั้นเนี่ยก็คือดาบโล่เนี่ยฮะ ส่วน อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของอันนี้คือเราสามารถวาง buff ครับ ก็คือเป็นแบบเหมือนเป็นธงนะฮะ ปักธงลงไปปุ๊บเนี่ยก็คือ มันก็จะ คนที่อยู่ในนั้นก็คือสามารถ regen Shield ของตัวเองได้นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเราต้องมา cover ตัวนี้กันอีกวิดีโอหนึ่ง นะครับ sniper ปืนที่ sniper สามารถใช้ได้นะฮะ ถ้าพูดไปเดี๋ยวหาว่าโมคือปืน sniper ซึ่งปืน sniper เนี่ยจริงๆแล้วมีหลายแบบบ้างมากเลยครับ ก็คือ ถ้า ฟังไม่เข้าใจก็คือเป็นคลาสนี้คือยิงระยะไกลนะครับ ส่วนที่สำคัญของคลาสนี้ก็คือคลาสนี้สามารถมี cloak นะฮะ ก็คือสามารถ หายตัวได้ เอาอย่างนี้ดีกว่า หายตัวได้ในระยะหนึ่ง ก็คือซึ่งจริงๆแล้วเอามาใช้เหมือนแบบ ชุบชีวิต เพื่อน ที่เวลาเขาตายนะฮะ แล้วก็ perk ของคลาส sniper นี่ก็จะอยู่ประมาณใช้วิธีใช้ cloak อะไรเงี้ยฮะก็คือสามารถใช้ cloak แล้วสามารถ revive เพื่อนได้เร็วขึ้น หรือว่าใช้ cloak แล้วไปเสียบข้างหลังอะไรเงี้ยฮะก็คือเป็น stealth นี่เอง คลาสนี้ก็น่าสนใจฮะ ส่วนคลาสสุดท้ายนะฮะ ที่เราจะพูดถึงของวันนี้ก็คือคลาส Heavy แต่ถ้าฟังดูแล้วก็อาจจะไม่เข้าใจก็คือ Heavy คืออะไร Heavy ก็คือสามารถใช้ปืนที่มันใหญ่ๆ ยิงแรงๆนะฮะ ก็คือเป็นคลาสที่แบบ เอาไปแบบฆ่าบอสเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็คือแบบ มีตัวอะไรเยอะๆ นี่คือเอาคลาส Heavy ยิงปืนใหญ่เข้าไปเลย ก็คือคลาส Heavy นี้ ก็จะมีปืน Heavy นะฮะ แล้วก็จะมีปืน Pistol แต่จุดไฮไลท์ของคลาสนี้ก็คือสามารถมี shield ที่กันปืนได้ เข้าใจนะฮะเขาก็จะ มี shield โผล่ขึ้นมาคือถ้าเรายิงใส่เขาก็ยิงไม่ได้ต้องคือเข้าไปฟันอย่างเดียว ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็น่าตื่นตาตื่นใจทุกคลาสเลยฮะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมานะฮะว่าคลาสไหนน่าสนใจมากที่สุด ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้เรายังไม่รู้เหมือนกันว่า meta มันคืออะไร แต่คือยังไงทุกคลาสผมก็ว่าน่าเล่นหมดนะฮะ แล้วยังไงเราค่อยคุยกันครั้งต่อไป